ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ComSci the Series วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะแพง
วันนี้นะคะเราจะมาเขียนโค้ดนะคะ
วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าของแพงกับของเซนนะคะ ใครจะชนะแมตช์นี้ไปนะคะ
ตายแน่
แม่งอ่านโจทย์ไม่เจอ
แพงส่งแล้วครับ
สวัสดีค่ะพบกับเรากับรายการ
ๆค่ะ ของแพง
ของไทย
ทู
ของเซน
ของขวัญเย้ เอาละค่ะ ทุกคนคะวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ComSci the Series วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะแพง
วันนี้นะคะเราจะมาเขียนโค้ดนะคะแล้วเรามีแขกรับเชิญพิเศษเต็มเลยขอแนะนำหน่อย
ค่ะ ซึ่งเราก็มีนะคะ เทพมหากาพย์ไทยนะคะ วันนี้จะมาเป็นกรรมการนะคะเราจะมีพี่จูมือกลองมือเทพนะคะ จะเข้าเป็นกรรมการร่วมกับขวัญสุดน่ารักคนนี้ ส่วนคนที่จะมาแข่งขันในวันนี้นะคะ ขอยินดีต้อนรับของแพงนะคะ แห่งช่องของแพงของขวัญอ่ะตบมือผู้แข่งขันคนที่หนึ่ง แล้วก็ผู้แข่งขันคนที่สองนะคะ ไม่หนีไปไหนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ของเซนกับเข้าสู่ช่องของแพงของขวัญแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
เย้ โอเคนะคะ แพงเมย์จะพูดก่อนไหมคะ
อืมไม่ได้เขียนโค้ดมาห้าเดือน <laughs> หลังจากที่ได้งานไม่เขียนโค้ดเลย
วันนี้แพงตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่จะได้ไปแข่งกับของเซนนะคะ ของเซนเนี่ยจะพูดก่อนจะเริ่มแข่งขันไหมคะ
ครับก็ไม่ได้เขียนโค้ดอันกอร์มานานแสนนานเหมือนกันครับ
วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าของแพงกับของเซนนะคะ ใครจะชนะแมตช์นี้ไปนะคะ ซึ่งอ่าก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ เราขออนุญาตแนะนำนะคะ เว็บไซต์ที่เราจะใช้เขียนโค้ดในวันนี้นะคะ เราใช้เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Coding Game นะคะ ซึ่งเราจะใช้โหมด Clash of Code นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งง่ายๆก็คืออะไรคะพี่ไทยช่วยอธิบายหน่อยค่ะพี่ไทย
ครับ Clash of Code เนี่ยก็จะเป็นเกมนะครับที่ให้มาแก้โจทย์ programming ใครแก้โจทย์เสร็จก่อนก็จะชนะกันครับ ก็เป็นเว็บที่มีโจทย์ให้แบบเป็นพันๆโจทย์เลยเอาไว้ฝึกการเขียนโปรแกรมเอาไว้ฝึกการแก้ปัญหาด้วยโค้ด
ถูกต้องค่ะทุกคนค่ะ โอเคค่ะ คราวนี้เซนกับแพงพร้อมหรือยังคะ
ผมก็ได้
โอเค เอาล่ะ ถ้างั้นนะคะ เราก็ไปเริ่มกันเลย เอาล่ะค่ะทุกคนคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการแข่งขันระหว่างของแพงและของเซนนะคะ วันนี้เนี่ยขวัญกับแพงเนี่ยก็มีสิ่งที่น่าสนใจเนี่ยมาฝากทุกคนละค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนคะ เมืองไทยเราเนี่ยมี domain name นะคะของเว็บไซต์ที่เป็นภาษาไทยแล้ว แล้วก็อีเมลด้วยนะคะที่เป็นภาษาไทยแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปเล่าให้ฟังเนาะ domain name คืออะไรคะแพง
Domain name ถ้าพูดง่ายๆนะก็คือแบบเป็นชื่อเว็บไซต์ ยกตัวอย่างนะคะทุกคนเว็บไซต์อย่าง google ดอท คอม อะ domain name ก็คือ google ดอท คอม นั่นเองเลย
ถูกต้องค่ะทุกคนคะ ซึ่งที่ขวัญบอกไปเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะ มันก็หมายความว่าตอนนี้นะคะ เรามีเว็บที่ชื่อว่ารู้จัก ดอทไทย นะคะแทงอ่าก็คือถ้าทุกคนพิมพ์ รู้จัก .thai เข้าไปตรง Google Chrome หรือว่า Safari อะไรก็แล้วแต่แล้วกด search เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นเว็บไซต์ให้แล้วนะคะ รู้จัก .thai ก็คือพิมพ์รู้จัก .thai ภาษาไทยเลย แล้วก็ขึ้นมาเลยนะคะทุกคนถือว่าดีมากๆเลยนะคะทุกคนคะ
ใช่ค่ะทุกคน ซึ่งการที่เราใช้แบบโดเมนเป็นภาษาไทยเนี่ย มันจะมีข้อดีหลายอย่างมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนไทยอ่ะ การที่เราใช้แบบไม่ต้องทับศัพท์ไม่ต้องแปลภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน เวลาเราจะจำชื่อเว็บไซต์อ่ะเราก็จะจำได้ง่ายขึ้น หรือว่าเวลาเราจะ search ชื่อเว็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ search ได้ง่ายขึ้นเพราะมันเป็นภาษาไทยใช่ไหมด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะลดข้อจำกัดด้านภาษาแล้วก็ช่วยลดช่องว่างในการถึงเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของทุกคนได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะแบบดีมากๆเลย
ขวัญกับแพนนะคะ ก็อยากจะมาโชว์ให้ดูนิดนึงเนาะให้ทุกคนเห็นว่าเออมันเท่ขนาดไหนนะคะทุกคนคะก็นะคะ หลังจากที่ทุกคนเปิด Safari หรือ Chrome ขึ้นมานะคะ แล้วพิมพ์รู้จัก .thai นะคะ ก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของรู้จัก .thai เลยนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งก็เป็นตัวอย่างเว็บแรกๆเลยเนาะที่ใช้โดเมนภาษาไทยนะคะทุกคนค่ะ ซึ่งนอกจากรู้จัก .thai เนี่ยซึ่งมีคอนเซปต์ว่า
เชื่อมโยงคนไทยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะทุกคน
เออ ก็อย่างที่เราบอกเมื่อกี้เลยเนาะ เพราะว่ามันทำให้คนไทยอย่างพวกเราเนี่ยสามารถใช้พวกเว็บไซต์เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน นอกจากรู้จัก .thai แล้วยังมีเว็บเด็กดี ดอท คอม ด้วยนะคะ ที่ก็เริ่มเอาโดเมนภาษาไทยที่เป็นอีเมลเนี่ยมาใช้แล้วนะคะ อย่างเช่น
คลิกตรงไอคอนข้างล่างนี่คลิกในตรงนี้นะคะทุกคน เราก็จะเข้ามาในเว็บตรงนี้ เราสามารถใช้แบบอีเมลที่เป็นภาษาไทยอะล็อกอินได้เลยนะคะ หรือว่าสมมติสำหรับใครอะที่แบบไม่มีอีเมลภาษาไทยก็สามารถสมัครได้ฟรีเลยนะคะทุกคน
นี่เลยค่ะทุกคนกดสมัครอีเมลภาษาไทยฟรีตรงนี้นะคะ ก็จะเข้ามาที่เว็บของคน .thai ที่เป็นลงทะเบียนอีเมลนะ ทุกคนก็จะสามารถใช้สมัครอีเมลนะคะ ที่เป็นนามสกุลคน .thai ได้นะคะ ทุกคนต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคนแย่งหมดนะคะ อย่างเช่นของแพงนี่อาจจะไม่ว่างแล้วนะคะ อย่างนี้ เออ ลองใช้กันได้เนาะแพงเนาะดังนั้นนะคะ ทุกคนขวัญกับแพงเนี่ยเห็นสิ่งนี้มาในฐานะ Programmer คนหนึ่งก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆกับคนไทยด้วยกันเองนั่นเองค่ะทุกคนอ่ะถ้างั้นก็วันนี้เราสิ่งที่น่าสนใจมาฝากแล้วเนี่ยก็กลับไปที่การแข่งขันที่น่าสนใจยิ่งกว่ากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมกันแล้วนะคะเอาละค่ะ เราจะมาเริ่มเกมกันเลยนะคะ
ตายแน่ๆ
เอาละค่ะ เราเริ่มเกมกันแล้วนะคะ
เจ็ดโหมด
ตอนนี้เราอยู่ใน
นี่ครับ
fastest mode นะคะ ก็คือคนที่เขียนได้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะไปนะคะ
เอาละค่ะทุกคนเข้าสู่คำถามข้อที่หนึ่งคำถามข้อนี้มีอยู่ว่า หากเราเป็นคนขับรถบัสนะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็จะขับรถจากต้นสถานีไปถึงปลายสถานีใช่ไหมโดยแต่ละสถานีเนี่ยก็จะมีทั้งคนขึ้นแล้วก็คนลงค่ะคำถามข้อนี้มีอยู่ว่าจงใช้การเขียนโค้ดนะคะคำนวณว่าตอนที่เราถึงสถานีปลายทางแล้วเนี่ยมีคนทั้งหมดกี่คนอยู่บนรถบัสรวมถึงตัวเราเองค่ะ ไปดูกันเลย
โอ้ยจอไม่ชัดเลยนะคะ พี่ไทยพี่จูคะตอนนี้เป็นยังไงวะคะรูปเกมเกมค่ะรูปเกม ดูนะ
อ่าด้านซ้ายนะครับจะมีจะมีโจทย์นะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นที่ให้พิมพ์โค้ดนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะเขียนโปรแกรมด้วยภาษาอะไรนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้ ในโจทย์เนี่ยก็จะมี input output ตัวอย่างให้เราดูครับ พอเราเขียนโค้ดเนี่ยระหว่างที่เราเขียนเนี่ยเราสามารถทดสอบโดยการกดปุ่ม play test case ได้นะครับ
อ่ะแพนต้องเริ่มแล้วนะคะแพงเป็นยังไงบ้างคะพี่จู
เริ่มเขียนแล้วครับมาเริ่มมี for loop หนึ่งอันแล้วอ่ามา
อ้าว
เรามาดูกันนะคะว่าใครจะเสร็จก่อนนะคะ
ได้
ระหว่างเซนกับแพงนะคะ ตอนนี้นะคะเซนเซนลบทำไมเซนลบทำไมคะ
อ้าวเมื่อกี้มันเจนให้เหรอ
เซนบอกเราเราเราจะเราจะรับ input
เออ
ได้เหรอ
เองอ่าเราจะรับ input เองใช่ไหมเซน
มันเจนให้ อ่าพี่จูตอนนี้แพงเป็นไงบ้างคะตอนนี้
เริ่มมี logic แล้วครับกำลังเหมือนเอาตัว get in get off มาเริ่มบวกลบแล้ว
อ่า
อ่าเหมือนกัน
อ้าว
แพงบอกแพงส่งแพงส่งแล้วครับ
อ้าวแพงเสร็จแล้ว
แพงส่งแล้วครับ
อ่านโจทย์ไม่เก่ง
ไม่คือตอนแรกอะถ้าเห็นตอนแรกคือตรงเนี้ยเราไปเขียนอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยเพราะว่าเราไม่เห็นว่าเขาเขาเอ้ยเขาพาสมาให้แล้ว เราก็แค่แบบเติมสองตรงนี้แล้วก็แบบปริ้นแล้วก็อันเนี้ยเติมเนี่ยแถวนี้
อ่า
แถวนี้แล้วก็แถวนี้แล้วก็ปริ้นจบ
อ่าถูกต้องเลยนะแพงแกะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะโดยแก้โจทย์ภายในกี่นาทีคะเมื่อกี้แพงสองนาทีห้าสิบวินะคะโอ้โห
เร็วอยู่เร็วอยู่
อ้าว
อ๋อ
เรียบร้อยอ่ะตบมือ
เรียบร้อยเรียบร้อยเย่
รู้สึกว่า
แพงชนะด้วยสกอร์หนึ่งต่อศูนย์
เอาเหรอ
ก็ ก็เขียนแปดเริ่มต้นที่หนึ่ง บรรทัดแปดประกาศว่ามันมีคนขับเป็นหนึ่งคนก่อนจะได้เพิ่มหนึ่งแบบว่า สตาร์ทจำนวนคนที่หนึ่งบรรทัดสิบเอ็ดก็คือ x บวกเท่ากับ get in เก็บออกก็เหมือนของแพงเขียนเลยแต่ว่าแค่รวบคำสั่งบวกเท่ากับเข้าไปเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเขียน x บวกซ้ำข้างหลัง
อืม
อ่า
ตามนั้นนะ
สุดยอดโอเคนะคะตบมือตบมือไปหมดไปแล้วสำหรับแมตช์ที่หนึ่งนะคะไม่ใช่พี่จูค่ะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะเอาละเอาละ
โอเค
เริ่มแล้ว
เอาละ
มาครับ
ครับ
มาแล้วค่ะเกมถัดไปนะคะเราจะอยู่ใน fastest mode เหมือนเดิมนะคะอ่าโอเค
มาดิ โอเค
โจทย์นะครับก็คืออ่าเรามี list ของตัวเลขให้นะครับแล้วก็ให้เอามาหารเอาเศษแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็ได้เป็นคำตอบ
อ่าพี่จูคิดว่าข้อนี้เป็นไงบ้างคะพี่จูโจทย์ข้อนี้เป็นยังไงบ้างคะ
กำลังดีครับกำลังดีทำได้
อ่ะ
กำลังดี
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 ทุกคนทำได้แน่นอน
<laughs> พี่จูคะเป็นไงบ้างคะตอนนี้น้องของแพงเป็นไงคะของแพง
แพงทำการน็อตแล้วเริ่มบวกผลลัพธ์แล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเท่าที่ดู
เกินไปแล้ว
มาแล้วค่ะโอ้เขาเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้ว
ที่ดู
อ้าว
โอ้โหของแพงค่ะเสร็จไปด้วยเวลาสองนาทีนะคะ
ตอนนี้เซนเริ่มประกาศตัวแปร
เสร็จ
แป๊บนึง
แล้วครับ
ไม่อยากแข่งแล้วอ่ะ
มาแล้วค่ะ
คือ
อ่า
อ้าวผิด
ไม่ใช่
อ่าอ่า
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไงนะ
ใกล้แล้วครับเกือบใกล้มากครับเกือบ
โอ
อ๋อ
เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
้ เห็นนิดเดียวเลยค่ะ
อ่า
มาแล้วนะคะโอ้
อ่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โห
อ่า
เอาละค่ะผ่านไปเรียบร้อยอ่ะเซนกด submit เลยเซนกด
เรียบร้อยครับ
submit อ่ะจบไปแล้วแมตช์ที่สองนะคะแพงก็ชนะไปอีกแล้ว
อ่า
ไม่เขียนอะไร
อ่ะอันนี้เซนอธิบายของเซนก่อนก็ได้ค่ะ
เป็นประกาศ list แล้วเซนก็เอา list append แล้วก็ประกาศแล้วก็ print sum ก็คือประมาณว่านี้เราประกาศ list ขึ้นมาก่อนว่าเออเพื่อแบบจะเอามาเพื่อเก็บค่า mod ของแต่ละค่า input ที่เขาต้องการแล้วเราก็เอาที่เขารับตัวแปรมาเนี่ยก็มานั่ง mod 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 แล้วก็ค่า mod เข้าไปใน list แล้วค่อย print sum ตอนท้าย
อืม
ประมาณนั้น
อืม ยอดโอเคค่ะอ่ะส่วนรับแพงค่ะ
ของเราของเราใช้เป็นตัวแปรเดียวก็คือ total เป็นเป็นแบบเก็บเป็น int ไปเลยแล้วก็แบบบวกเท่ากับเหตุผลที่ไม่ได้ประกาศ list เพราะว่า space มันน้อยกว่า
อันนี
อ้่า
โอ้โห
ขิงมีขิง
จริง สำหรับคนที่อาจจะงงๆนะคะ space น้อยกว่าหมายความว่าอย่างของเซนเนี่ยมันต้องใช้พื้นที่ใน memory นะคะในการเก็บ list เก็บผลลัพธ์ทั้งหมดนะนะแล้วค่อยมาบวกทีเดียวนะแต่ของแพงก็คือบวกในที่ไปเลยนะคะก็คือเอาค่าไปใส่ไว้ในตัวแปรที่
อืม
total ไปเลยก็แมตช์ที่สองนะคะก็ต้องตบมือให้แพงชนะไป อันนี้จะเป็นรอบโบนัสนะคะว่าแพงจะโค่นล้มผู้หลักผู้ใหญ่ได้หรือเปล่า
ผู้หลักผู้ใหญ่
หลับใช่ใช่ไหม
แพ้แน่นอน
เอาละค่ะเราเดินทางเข้ามาสู่แมตช์สุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้ทางทีมเซนเซนนะคะส่งพี่จูลงมาแทนนะคะ
เปลี่ยนตัวเฉย
อ่ะ
เปลี่ยนตัวค่ะเป็นการเปลี่ยนตัว
ตัวเป็นตัว
อ่าโอเคนะคะเอาละค่ะเราจะเริ่มแล้วนะคะพี่ไทยพร้อมกับเซนพร้อมนะคะเป็นกรรมการเซนจะเป็นคนภาคฝั่งพี่จูนะคะส่วนพี่ไทยยังติดตามอยู่ที่แพงนะคะเราสลับกันบ้างนะคะโอเค โจทย์มาแล้วนะคะโอ้โหโจทย์ข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะ Given a number n นะคะก็คือให้ตัวเลขมาตัวหนึ่งนะคะให้รวมผลรวมทั้งหมดของเลขคู่จากเลขสองถึง n นะคะข้อนี้ไม่ยากเลยนะคะมาแล้วค่ะเกมความเร็ว
อ่า ครับ
ประมาณนั้น
ดูสูสีมากสูสีมากแต่ว่าช้าด้วยช้าด้วยตัวภาษาครับเพราะว่าตัว
ดูสูสีมาก
Kotlin เนี่ย
มันค่อนข้างช้า
มันมัน compile นานนิดหน่อยอ่านี่ครับ
อ่ามันถึงช้านิดนึงอ้าว
ต่างกันนิดเดียวครับแค่แค่แค่สิบวิ
ต่างกันแค่สิบสิบวิเท่านั้นนะ
พี่หาปุ่ม submit ไม่เจอ
อ่ะอ่ะอ่ะอธิบายโค้ดก่อนดีกว่า
ประเด็นที่คือ
อ๋อ ก็โจทย์มันบอกว่าให้ sum เลขคู่เนาะตั้งแต่เอ่อศูนย์ถึง n อ่าตอนเนี้ยที่จริง syntax แบบว่าศูนย์จุดจุด n อ่ะมันจะเป็น range ของเลขศูนย์ถึง n อะไรเงี้ยอ่า
อืมโอ้โห
แล้วแล้วเราก็ใช้ฟังก์ชัน filter ของ
โอ้
collection function นะครับ คราวนี้ filter ใส่ condition เข้าไปในตัวอ่า
เชี่ย
closure ตัวเนี้ยบอกว่าไอ้ it ตัวเนี้ยให้ mod สองเท่ากับศูนย์ list เนี้ยจะเหลือแค่ list ของเลขคู่แล้วเราก็ใช้ dot sum เลยครับผม
โอ้โห
อืม
โอ้โห
สั้นๆนะครับ
เลิศ
ธรรมดา
สองบรรทัดจบนะครับ
บรรทัดเดียวเออ
แรงมากพี่จู
ใช่
แพงค่ะของแพง
หาแบบถ้า mod i ของสองเท่ากับศูนย์ก็คือมันก็จะแบบเป็นตัว even ใช่ปะก็แค่บวกเข้า total แล้วก็ print total จบเลย
อาโอเคเมื่อกี้เมื่อกี้สูสีมากเลยนะคะพี่ไทยเมื่อกี้
อืม่ จริงครับสูสีมาก
แบบ โห อะตบมือค่ะตบมือนะคะ ก็ยังเป็นเสียดายที่จูกว่าส่งช้าไปนิดนึงนะคะ ก็ยังเป็นแพงที่ชนะนะคะ วันนี้นะคะ อ่าโอเคนะคะอ่ะจบการแข่งขันไปแล้วนะคะ ตบมือนะคะ วันนี้แพงเป็นผู้ชนะค่ะ เอาละค่ะทุกคนคะก็เดินทางมาถึงตอนจบของการแข่งขัน coding ของเราแล้วนะคะ เอออ่ะก่อนจะจากกันไปนะคะ ขวัญกับแพงเนี่ยก็อยากมาย้ำอีกรอบนะ ถึงความเท่และความมีประโยชน์นะคะของ domain name ภาษาไทยเนาะที่เป็นเว็บไซต์แล้วก็อีเมลที่เป็นภาษาไทยด้วยนะคะทุกคนคะซึ่งถ้า developer ที่สนใจต้องทำยังไงบ้างคะแพง
ซึ่งสำหรับ developer ที่สนใจนะคะ ก็สามารถ เข้าไปในเว็บนี้เลยนะคะ รู้จัก thai slash courses slash eai นะคะ ซึ่งในเว็บนี้เขาก็จะมีการสอนเอ่อวิธีการทำให้ระบบ mail server เนี่ยรองรับรับส่งของอีเมลภาษาไทย เราก็อยากเชิญชวนให้ developer Programmer หรือว่า user ที่สนใจนะคะ เข้าไปดูแล้วก็ลองใช้ได้นะคะในเว็บนี้เลย
ใช่ค่ะทุกคนคะใครที่อยากศึกษาเพิ่มเติมเนาะก็เว็บรู้จักไทยนะคะก็เข้าไปได้เลยนะคะทุกคนคะมีทุกอย่างที่ทุกคนอยากรู้เนาะแล้วก็ก็อยากเชิญชวนทุกคนมาลองลองใช้กันดูนะคะทุกคนคะเพราะว่าการที่ Programmer มากขึ้นหรือเว็บไซต์ในไทยมากขึ้นเนี่ยรองรับระบบนี้นะก็จะทำให้เอ่อคนไทยใช้งานได้มากขึ้นเข้าถึงคนไทยมากขึ้นเนาะแล้วก็ช่วยให้กลุ่มชุมชนองค์กรต่างๆอะไรพวกนี้สามารถเข้าถึงคนไทยได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนคะ อ่ะก็อย่าลืมไปดูกันนะคะทุกคนรู้จักไทยละค่ะ เอาวันนี้ทุกคนรู้สึกยังไงบ้างคะอาถามถามถามเอาถามคนแข่งก่อนนะคะ แพงเป็นไงบ้างคะวันนี้
มีความรู้สึกว่าชนะแบบงงๆ เพราะว่าแบบได้ advantage อย่างงงๆ
อื
ก็เลยชนะแบบงงๆ
ม
ใช่ค่ะ
สุดยอดนะคะเก่งมากนะคะอ่ะเซนเป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับรู้สึกกากมากครับ
<laughs>
เออเหมือนแบบไม่รู้อะงงอะอ่านโจทย์ยังงงเลยตอนนี้
อ่ะต่อไปนะคะพี่จูค่ะพี่จูค่ะ
สนุกดีครับก็ไม่ค่อยได้มาเล่นพวกนี้เท่าไหร่แบบก็ ทำงานยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนได้แบบเออมาผ่อนคลายแบบอืมสนุกดีครับ
ค่ะ เย่อ่ะ พี่ไทยเป็นไงคะพี่ไทยวันนี้
ปกติผมก็จะเอาไว้ฝึก ในการฝึกแก้ปัญหา ในการเขียนโค้ดครับ แล้วก็เกมเนี้ยคือเขาไม่ได้ห้ามนะว่าเราห้าม search Google ห้ามอะไรพวกนี้ ถ้าใครอยากจะแบบชวนเพื่อนมาฝึกเขียนโปรแกรมกันก็ Clash of Code ก็จะเป็นเกมหนึ่งที่ เอาไปลองเล่นกันได้ครับ
สุดยอดค่ะ ก็สำหรับตัวขวัญเองวันนี้สนุกมากเลยนะคะ รู้สึกดูเดือดมากเลยอ่ะ เออ ก็สนุกสนานกันไปนะคะวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้อีกแล้วนะคะ ทุกคนคะ โอ้โห ขอบคุณพี่ๆนะคะ ของไทยของจูของเซนมากๆเลยที่มาช่องของแพงของขวัญในวันนี้นะคะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้ของแพง
ของไทย
ของจู้
ของเซน
เอาของขวัญขอลาไปก่อนค่ะ